สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง หก กับ เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง ดูที่ แปด สอง มันซ้ำกันเนาะ เอา แปด หนึ่ง เด้อ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก เก้า แปด หนึ่ง หก หก เก้า สาม แล้วก็ แปด หนึ่ง ห้า หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ แค่ สาม สี่ ตัวนี้แหละหันเอา จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หก หก แปด แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะคะ ต่อไปสามัคคี วี ห้ากับแปด เจ็ดกับศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ สาม แปด เจ็ด ห้า แปด สอง แล้วก็ ห้า เจ็ด ศูนย์ นะคะ จับคู่ก็ ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด ห้า แปด เจ็ด เจ็ด แปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ เราพัฒนาเฉพาะกิจ วี ไอ พี เด้อ สามัคคีกับสามัคคี วี แต่ทางที่ดีก็จับทั้งห้าแนวทางนี่แหละนะมาตั้งเนาะ อันไหนตรงกันก็จด ตัวต่างก็เพิ่มเข้ามาก็ซื้อเนาะ เพราะเลขกลุ่มนี้เขาจะสลับกันออกเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ